เธอคงยังไม่ลืมเขาอยู่กับฉันเธอเหนื่อยไหม
ใจก็ไม่ลืมเขาอีก
ที่ต้องแกล้งเป็นรักฉันทุกเวลาแต่ว่า
3 2 1สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมคุณหนึ่งนะครับ <laughs> วันนี้ก็จะมา reaction เพลงนะตามคำขอแล้วนะเพลงแรกนะที่ขอมานะครับเพลงนี้นะครับ เป็นเพลงของ ศิลปินแรปเปอร์ที่คุณหนึ่งเคย reaction มา หลายเพลงละนะครับชื่อว่าเพลงสุดท้ายก็ไม่ลืมนะสุดท้ายก็ไม่ลืมนะครับ ของ OWEN MAN'R นะครับ The Crack เนี่ย นะครับ ในช่อง Mix Music Thailand นะเพลงนี้นะครับ เดี๋ยวก็มาลองฟังดู featuring กัน3คน OWEN MAN'R นะครับแล้วก็ The Crack นะ เรียกผิดขอโทษด้วยกันนะครับ <laughs> และเป็นเพลงนี้สุดท้ายก็ยังไม่ลืมนะครับตามคำขอในช่อง YouTube ของคนหนึ่งนี่แหละนะฮะขอมาก็จัดให้นะครับนะแต่ก็ คนหนึ่งบอกว่าเพิ่งมา reaction หลายๆคนอาจจะหายไปเยอะเลยนะครับนะแต่เมื่อมา reaction ว่างไหวเห็นไหมคนหนึ่งอัดเพลงเต็มๆเลยนะฮะดูให้เต็มๆแล้วกันนะฮะแล้วก็ขอมาได้นะครับทุกเพลงนะครับถ้าไม่ขอคนหนึ่งก็จัดให้นะเพลงดังๆเยอะแยะมากมายใน TikTok นะครับโอ้โห บางครั้งนะทุกวันนี้อยู่ในโลกโซเชียลเนี่ยนะฮะทั้ง YouTube ใน TikTok นี่คือดูง่ายเนาะดูง่าย คือมันดูง่ายอ่ะดูไม่กี่วิก็ผ่านได้ไม่สนใจก็ผ่านอะไรสนใจก็เราดูเพลงไหนดังก็เราจะรู้ข่าวไหนดังเราก็จะรู้อันไหนคนไหนสวยคนไหนเท่คนไหนหล่อคนไหนไปเที่ยวไหนก็รู้หมดเลย นะมันจะได้รู้สถานที่ต่างๆอะไรต่างๆที่ดีๆ อยู่ใน TikTok หมดเลยนะครับก็เลย หาเพลงสนุกๆจาก TikTok มาก็ได้นะครับตัวนี้เป็นเพลงตามคำขอนะสุดท้ายก็ยังไม่ลืมนะครับเราไปฟังเพลงนี้เลยแล้วกันนะครับถ้าพร้อม เราไปฟังเพลงนี้กันเลยนะครับสุดท้ายก็ยังไม่ลืมคงลืมผู้หญิงไม่ได้แน่นอนนะน่าจะประมาณนี้นะ ถ้าพร้อมไปฟังเพลงนี้ครับไป
ก็ได้แค่ฝืนยิ้มหลอกตัวเองว่าทน
โอ้ดูเศร้าเลย
ไว้ ทั้งที่รู้ว่าใจมันทรมานกับเรื่องซ้ำๆที่ฉันต้องเจอ
เฮ้ยดูเศร้ามาก โอเว่น โอ้ยค้นขยะเลยของสำคัญหาไม่เจอ โอ้ยแทบใจสลายโอ้ โหจะหมดสติขนาดนั้นเลย
ยิ้มทั้งน้ำตาเมื่อเธอพูดมา
โอ้เสียงเมนอาร์นี่เป็นเอกลักษณ์มากเลยนะทุกคน
ว่ารักกัน แต่ภายในใจของฉันก็รู้ว่าเธอ นั้นรักมัน บอกว่ารักทุกเช้าเย็นเลยแม่คนดีทุกคำที่เอ่ยืออกมาไม่จริงสักทีเธอแกล้งบอกว่ารักกับฉันทั้งปีห
อ ม โอ้ยเกมบอกว่ารักัไปวัน
วใจดวงนี้ก็ไม่เคยจำแม้โดนกระทำรู้ทั้งรู้ว่าเธอนั้นแค่หลอกคำว่ารักของเธอก็แค่บอก
ๆอืม
หลอกให้ฉันเชื่อและตายใจ สักวันเธอต้อง
ก็ได้แค่ฝืนยิ้มหลอกตัวเองว่าทน ไว้ทั้งที่รู้ว่าใจมันทรมานกับเรื่องซ้ำๆที่ฉันต้องเจอเธอคงยังไม่ลืมเขาอยู่กับฉันเธอเหนื่อยไหม
โอ้ตอนมีความสุขมันก็น่ารักนะทุกคน ใจก็ไม่ลืมเขาอีก
ที่ต้องแกล้งเป็นรักฉันทุกเวลาแต่ว่าในใจเธอยังคิดถึง
อืม คือ เป็นแฟนฉันเนี่ยเป็นแฟนเราอะ
แฟนเก่า
ถึงรักให้ตายก็คงต้องแพ้เธอคงไม่มองแล้วละสิ่งที่ฉันเป็นในอยู่ตอนนี้เธอมองว่าเป็นขยะจบกันสักทีวะเธอไม่ต้องการแล้วล่ะยังไงคนมาทีหลังมันก็ต้องแพ้อยู่ดีอาจเป็นเพราะเราไม่ใช่รักแท้เป็นได้ก็แค่ไอ้เนาก็รู้รักเราว่ามันไม่แฟร์เธอไม่เคยลืมคนเก่าต่ออายเบิดคำสีเว้า
แต่ยังไม่ลืมคนที่ผ่านมา โอ้โห อืม มาทีหลังก็แพ้อยู่ดี นี่แหละความรักทุกคน ดูเพลงนี้ได้เลย
ต่อไปก็ยากที่เศร้ารู้ไหมว่าฉันร้องไห้มันเสียน้ำตามามากแค่ไหน
ก็ได้แค่ฝืนยิ้ม หลอกตัวเองว่าทน ไว้
อืม
ทั้งที่รู้ว่าใจมันทรมานกับเรื่องซ้ำๆที่ฉันต้องเจอแต่คงยังไม่ลืมเขา อยู่กับฉันเธอเหนื่อยไหม
โอ้ยถือปืนด้วย
ที่ต้องแกล้งเป็นรักฉันทุกเวลาแต่ว่าในใจเธอยังคิดถึงแฟนเก่า
จะคิดอะไรหรือเปล่า อืม ไม่ลืมวัน ไม่ลืมโอเว่นโอเว่นโอเว่น โอ้โหถึงเศร้าขนาดนั้นเลย
ที่ไม่มีน้ำตาไม่ใช่ว่าฉันไม่เสียใจที่เห็นฉันกำลังยิ้มแต่ใจข้างในฉันร้องไห้
โอ้เศร้ามาก
เก็บอาการเอาไว้ข้างในได้แต่มองเธอเดินจากไปไปกับเขาเธอคงมีสุขใจตอนที่อยู่กับฉันเธอคงไม่มีสุขใด
คงแบบสุดท้ายลืมไม่ได้จริงอ่ะ โอ้โห
แกล้งทำเป็นว่าชินแต่ความเป็นจริงทำใจลำบากเมื่อรู้ว่าเธอต้องไปต้องเจ็บแค่ไหนเมื่อเธอต้องจาก
อ
หัวใจจะขาดหัวใจจะขาดใครใครเตือนมันก็ไม่ฟังเจ็บซ้ำๆแต่ก็ยังไม่จำสักที
ื ม
ยิ้ม หลอกตัวเองว่าทน
โอ้โห
ไว้ ทั้งที่รู้ว่าใจมันทรมานกับเรื่องซ้ำๆที่ฉันต้องเจอเธอคงยังไม่ลืมเขาอยู่กับฉันเธอเหนื่อยไหม ที่ต้องแกล้งเป็นรักฉันทุกเวลาแต่ว่าในใจเธอยังคิดถึงแฟนเก่า
แต่ว่าผู้หญิง เสียแล้วเหรออ๋อเสียแล้ว ดูซิว่าจะยิงหรือเปล่า แต่ผมว่าไม่ยิงอ่ะ โอ้ ยิงนะครับทุกคน สุดยอดมากเพลงนี้ ผมว่ามันตรงกับความรักกับ หลายๆคู่ที่มีปัญหาแบบนี้นะทุกคน ซึ่งเป็นเพลงที่โอ้โห มันดูเหมือนเรื่องราวเลยเรื่องราวเหมือนละครอย่างหนึ่งเลยนะครับคือว่าผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ย ลืมแฟนเก่าไม่ได้ แล้วก็คบกับผู้ชายคือแฟนใหม่นี่แหละ เอก MV นี่แหละนะครับแล้วก็ คบกันตอนช่วงคบแรกๆอ่ะดีนะดีนะ แล้วก็เผอิญสุดท้ายมาผู้หญิงก็นั่งเหม่อลอยทุกครั้งคือลืมแฟนเก่าไม่ได้นั่นแหละแล้วผลสุดท้ายแฟนคนเนี้ยพระเอกคนเนี้ย ก็เอาของที่ระลึกของสำคัญของแฟนเก่าอ่ะ เอาไปทิ้งเสร็จแล้วปุ๊บ อะไรอ่ะ อาการคลั่งมาเลยอ่ะทิ้งของฉันทำไมฉันยังลืมแฟนเก่าไม่ได้คนนี้แหละนะครับซึ่งผมว่าอาจจะเป็นแบบว่าเลิกกับแฟนเก่าเพราะว่าอาจจะมีปัญหาหลายอย่างแต่ความรักยังมีอยู่เลยนะครับก็เลยมาคบกับคนใหม่ของพระเอกคนนี้แหละนะแต่พระเอกคนนี้ปุ๊บเราคิดว่าความรักมันอาจจะ happy แต่สุดท้ายเธอ ลืมไม่ได้นะครับเพราะผลก็เป็นแบบนี้แล้วผลสุดท้ายมาเธอก็ หาของไม่เจอจนคลั่งไคล้หมดสติจนเสียชีวิตโอ้โห สุดท้ายแฟนเก่าก็มา ไหว้มากราบลา ว่าเธอทำไมทำอย่างนี้นะพอสุดท้ายพระเอก <laughs> ก็ยิงโอ้โห เหมือนตัวละครอย่างหนึ่งเลยซึ่งว่าชีวิตจริงมีไหม ผมว่ามีหลากหลายอย่างนะมีมากกว่านี้อีกด้วยซ้ำนะครับซึ่งความรักมันทำได้ทุกอย่างนะอยู่ที่ตัวเราเนี่ย เราจะ แสดงออกมาแล้วก็ ความโหดร้ายหรือความคิดวิเคราะห์แยกแยะมากน้อยมากเพียงไหนนะครับก็อยู่ที่ตัวเราหมดเลยนะฉะนั้นคุณต้องใช้ความรักให้ พอดี นะครับแล้วก็ทำไงได้ รักใครเนี่ยรักได้แต่รักที่ดีที่สุดคือรักตัวเองครับถ้าคุณรักตัวเองมาดีอะ อะไรก็จะดี ตามมาทุกอย่างนะครับ โอเคขอบคุณมากๆที่ขอเพลงเข้ามานะจากคนแรกเลยคนนี้เลยนะฮะขอมาคุณหนึ่งก็เลยจัดให้เพลงตามนี้นะครับนะใครที่อยากขอเพลงไหนก็คอมเมนต์มาขอได้นะครับแต่ครูหนึ่งอาจจะไม่ได้ reaction ครบทุกเพลงนะครับบางครั้งอาจจะเลือกเพลงตามสมัยตามสมัยด้วยแต่ถ้าเพลงไหนดีๆครูหนึ่งก็เราไปสอดส่องดูก่อนแล้วก็มา reaction กันนะครับแต่ก็สลับกันในการ reaction บ้างไปเที่ยวบ้างกิจกรรมที่ครูหนึ่งทำเป็นประจำวันนะครับครูหนึ่งก็จะเก็บภาพบรรยากาศนี้ไว้นะครับเดี๋ยวยังไงก็ฝากดูด้วยแล้วกันนะครับก่อนจะไปก็อย่าลืมนะฮะกดติดตามช่องครูหนึ่งปาแอ่วปาม่วนปากิ๋นช่อง YouTube นะครับแล้วก็ติดต่อ ทุกช่องทางเลยนะครับ TikTok IG ได้หมดเลยนะครับขอบคุณที่คนที่ติดตามนะครับแล้วก็ ปีใหม่ปีนี้ก็ขอให้พวกเรา มีความสุขแล้วกันแล้วก็ประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างนะครับสำหรับวันนี้ก็เพียงแค่นี้สวัสดีครับ